เอ้ยว้าวว้าวว้าวโดนโดนได้ ปลามาแล้วนะครับทุกคน ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่วงดิวเดอร์นะครับทุกคนนี่เราก็เพิ่งสอบเสร็จนะครับ เราก็จะไป ไปไหน
เออบ่ไป
What What the fuck? สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องดิวเดอร์นะครับ
โอเค
นี่เราก็ สอบเพิ่งเสร็จนะครับ
อ่าเราจะไปทอดแหนะครับ
เออ
ตาม วิถีชาวบ้านนะครับของอีสานเรานะครับ
ไปดูเลยครับไปดูเลย ทุกคนครับนี่เราก็มาอยู่ถึงสถานที่ทำการแล้วนะครับทุกคนนี่เราก็ได้กระติบข้าวนะครับแล้วก็เจบาน
Okay.
ได้เอียง เนี่ย โอ้ย เราก็จะเดินไปนะครับ
Okay.
ไปชมที่หนองกันเลยครับ สวัสดีครับ
มีมีต่ออยู่บ่
สวัสดีครับ
บ่หูว่าสิได้มาไงก็เลย
โอ้ยลิซ่าลิซ่า
วันนี้ช่วงวันนี้วันใหญ่
สวัสดีครับองค์ขาว
โทรศัพท์บ่เอาบัดนี้เดี๋ยวมาให้นะไป
ดีครับ ดีจานจุนนะครับ
สวัสดีครับดีครับ บ่เปียวอย่างนี้นะไป
เอาอยู่ใส่
ไม่ได้กินงานหรอกหิวข้าวแล้ว
ถึงเนี้ยถะ
โอ้ยเดี๋ยว
คันบ่มีก็
ใช่ให้แน่บีม
นะครับ
เจ็บ ไทยให้น้ำน้อยไทยให้แน่ อีหยังกันนี่ดิว ยามอย่าสูง
Okay.
นี่เราก็ มาถึงหนองแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน โอ้มาหาก็ลงไม่เถอะวะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่กุ้งด้วยนะครับ
Wow.
ยังล่ะโอ้โหพนักงานวะ ฮะ นะจริงๆ ตามพี่เบลไปนะครับ เฮ้ยจะไปข้างหลังเกือบกูจะขาดหมอ เอา รอเราก็จะรอปลาบอนนะครับ
Okay.
ปลาบอนบุกบุกเลยนะครับ เฮ็ดเมีย เปิดแล้วเปิดเปิดเปิด เออ เออ นี่พี่ต้นดอสั้นนะครับโอ้โหพี่ต้นดอสั้นลงไปแล้วนะครับ เฮ้ย ลงมาหนีว่ามาหนีมาหนีมาโดดดิพี่ โอ้เขาคอนแล้วเขาคอนแล้ว เขาคอนแล้วไอ้เหี้ย
ยิกตีน
จิกดิ
ยิกตีนปะคอปะคอ
Wow.
เดี๋ยวบ่ อีนี่ อืมทุ่นหรือบ่
เอ้ยมีบ่มา
ทุ่นหรือบ่
พอบ่
ทุ่นหรือบ่ ทุ่น แล้วงูจัดปาก จิกตีนครับจิกตีน เว้ยเว้ย เว้ยอีหลีเด้นี่ แม่นบ่ อีรีบ่
ตำอยู่บ่
ปั๊ม ไม่ได้ยังบ่ได้ของอยู่เปิด ตลกไว้สัตว์ อยู่เปิดว่าไทย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะ ย้ายไปอีกหนองนะครับ
Okay.
หนองนั้นไม่มีปลาครับ เล่นน้ำ <laughs> ปลาไม่เล่นน้ำเลย เออ เราไปเจอกันอีกหนองนะครับทุกคน เฮ้ยอยู่ตรงนี้เราก็เราก็เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียน มันก็ มันก็มันก็
น่าใจเลยเนี่ย เสียอยู่ เสียอยู่
เออใช่ ไอ้เหี้ย
เอาเสียอยู่
หัวก็เหลื่อมดีตัว โอ้ย พาพี่อ้วมมาที่ป่าช้านะครับเมื่อกี้
Okay.
ไห้เลย ร้องไห้เลย นะครับโซ โซเฟอร์ของเรานะครับพี่ต้นดอสันนะครับ
Okay.
ก็จ้างระบาดนี้ว่ากูเป็นไง
อืม
ไม่
ใครที่ไม่ไม่รู้จักนะครับ ก็จะรู้นะครับพี่ต้น กิน
กินหมา
ย่างสุนัขนะครับ
One hour later.
ใส่เพลงงานนะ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  นั่งรอเธอ ที่ ริมน้องสา รอนานแล้ว ต่อจอยังไม่มา บ้าต้น บ็อกเซอร์ ไอ้ต้นกินหมานะครับ ต้นดอสัน ต่อไปนี้จะเป็นการข้ามน้ำหมักจับนะครับ
กูไปบ่ได้
อือหือ เป็นการข้ามน้ำหมักจับนะครับ
น้ำบักจับ ว้าเกือบขาด
เราก็จะไปจีปลานะครับทุกคน
Okay.
ปลาเลี้ยงนะครับสอนบาทเดียวได้เต็มโคกเต็มคุเลยนะครับ
ดูนะคะ
เราก็ได้ ปลามาแล้วนะครับทุกคน
Okay.
เมื่อกี้ไปงมมานะครับ
ปลาอะไรวะ
ปลานิลนะครับ ใส่เบ็ดเบ็ดคันละห้าบาทนะครับ ก็ขี้เดียน ใส่ขี้เดียนนะครับ
โอ้ยบักขาวเลย
ผมเมื่อกี้ผมไปงมมา ซิดตับตับเลย
งม เอาในว่าใส่เบ็ด
เบ็ดใส่ไว้แต่ว่ายังไม่โดน ลีดตุ๊บตุ๊บเลย นี่ตบกับหู
เออ
นี่ตบกับหู
เออ
ผมงมมันดิ้นตบกับหู
เออ
เลือดอาบเลย เราก็จะไป
โคตรโหดนะครับ
อัน แหย่ท้องมันนะครับ
Okay.
เราก็จะไปแหย่นะครับ
Okay.
เสียบไม้แหย่หมุนปิ้งอบหยับหยับเกลือนะครับเกลือ
อ่า
เราก็จะไปให้เพื่อน นะครับผมตบกับหูแล้วครับปลาเลือดไหลเลยเนี่ย
เหรอ
ครับ นี่ผมก็งมมานะครับ
เหยียบ
อ่ะเดี๋ยว
กูจะเหยียบกี่ผู้ไห่นะ
ครับ
ปีให้กูอยากกูล้างมือแล้วให้ปีปีเอือบก่อนล่างก่อน
ครับพี่นะครับ อ้าว โอ้โห นี่นะครับผมก็งมมา ครับ
โอ้ยเสาเบาเสาเบา
ปลาว่าตายสูบลอยองลองลองอยู่
กับหัวซุปไฟอยู่แมนนี่
ฮะ
กูหอนด่ะ
มันบลา
กูหอนนะ
ระวังต้น เอาหน้าไปพิจารณา
มึงซอยก็ได้เลยซับไป
พิจารณา
เอาว่าแบท
อ้อมๆเนาะ
พอดีเป็นทานพอดีเป็นทานโอ้พอดีเป็นทานยังยัง
One hour later.
ยังก็
เอาน้ำเปล่ามาเนี่ย
กินแล้ววะ
เอาน้ำเปล่ามาให้แน่
โอ้
เบล เบลเยอะเอาน้ำเปล่าให้เฮาเนี่ย เอาให้แอมเนี่ย
เฮ้ย
เอาให้แอมเนี่ย
กูกินได้
กินอยู่หลายเทื่อแล้ว
ครับ
อร่อยไหมครับ
แซ่บครับซ้ำเขาละ
อร่อยนะครับ
ซ้ำเขาละ
อีนุ่น
โอ้ย สองพี่
อีปุ้ยมึงเป็นหยัง
ส่วนก็เปลี่ยนบรรยากเปลี่ยนสไตล์แล้ววะ
งับ งับ
บีแตกบ่
ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เราก็ขึ้นจากหนองมาแล้วนะครับ นี่คือมือ มือดึกนะครับ มือดึก ดึกแหนะครับ
นะครับ
ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ subscribe กด แชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันค่ะ